สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ วันนี้เรามาใส่เบ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งใส่เบ็ดเสร็จนะครับ นี่นะครับ เหยื่อของเราก็คือไส้เดือนนะครับ นี่ก็คือไส้เดือนของเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะยามเบ็ดกลับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ วันนี้เราก็ใส่เบ็ดทั้งหมด 41 คันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูคันนี้ก่อนนะครับว่า เราจะได้ลุ้นปลาหรือเปล่านะครับ ไม่ได้นะครับ หลุดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับ หัวคะนาก็ค่อนข้างจะรกนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะอยู่หรือเปล่าครับ มาลุ้นกันนะครับ โอ้ ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มนะครับ นี่ก็คือปลาช่อนนะครับ แต่ว่าไซส์ยังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงนะครับ นะครับ เราจะไปลุ้นคันต่อไปนะครับ ครับ เขาเปิดน้ำนะครับ ที่นี่น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ฝนตกเกือบทุกวันนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ น่าจะเจอปลาตัวใหญ่ตีขึ้นมานะครับ ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการใส่เบ็ดนะครับ แล้วเราจะมาลุ้นกันต่อนะว่าช่วงเย็นนะว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วกดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ